ครับก็สวัสดีครับนาสามสมาร์ทเทคนะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอนาดีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งลูกลอยนะครับ ลูกลอย ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำแทงน้ำ ให้กับลูกค้าเก่านะครับ ลูกค้าที่เคย เจาะบาดาลไปก่อนหน้านี้ท่านใดที่ได้เคยชมคลิป เจาะบาดาลก็จะเห็นอยู่นะครับ ก็ ตัวนี้ก็ มีชุดเพิ่มเติมเป็น อินเวอร์เตอร์ off grid นะครับโทษทีออกเสียงไม่ชัด ก็เดี๋ยวพาไปดูครับว่าชุด off grid ประมาณไหนนะครับ ตัวกล่องอินเวอร์เตอร์ก็จะอยู่ในโครงครอบของโซลาร์เซลล์นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น ชุด off grid 3,000 วัตต์นะครับ จะมีแบตเตอรี่ 55 แอมป์นะครับ 2 ลูก นะครับ ระบบ 24 โวลต์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กเสียบนะครับ ปลั๊กเสียบเป็นปลั๊กกันน้ำอย่างดีนะครับ เสียบภายนอก ก็สืบเนื่องจากอยู่ใน สวนนะครับ ทุ่ง สวนก็ ตัวนี้ก็จะช่วยกันฝนได้อย่างดีนะครับ กันชื้น ดูข้างในนิดนึงนะครับ ในตู้ก็จะเป็น MPPT ชาร์จนะครับแบบPower MR ของ ตัวนี้ก็ 60 แอมป์นะครับ มีอินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave นะครับ 3,000 วัตต์ ชุดเบรกเกอร์ชิโนไทเมอร์นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์แบตเตอรี่ 100 แอมป์นะครับ ครบเสร็จก็ประมาณนี้ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ที่จ่ายลงมาจะเป็น 400 วัตต์นะครับ 1 ตัว เดิมทีตัวนี้เป็นของปั๊มน้ำนะครับ 6 แผง ก็ เราแบ่งจาก ชุด 6 แผงเนี่ยจะเหลือ 5 แผงก็แบ่งมาที่โซลาร์ off grid นะครับ 1 ตัวนะครับ 1 แผง นะครับประมาณนี้ ตอนนี้ก็ชาร์จไฟมาที่ 36 โวลต์นะครับ PV โหลด 25 วัตต์นะครับ กำลังชาร์จแบตอยู่ ประมาณนี้นะครับชุดนั้นนะสำหรับชุดปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ เรามาเพิ่มลูกลอยให้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็น selector 3 channel เป็น auto กับ manual off นะครับ ตัวนี้ขึ้น E6 Error E6 ก็คือแทงน้ำเต็มแล้วนะครับ นี่นะครับ จะเป็นชุดสวิตช์นะครับ ต่อ กับปั๊มอินเวอร์เตอร์นะครับ ชุดนี้ 5 แผง รีวิวประมาณนี้ครับแต่ฝากไว้ถึงท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถาม เพิ่มเติมกันได้นะครับ คลิปสั้นๆ ประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ